เพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขรถ Honda Click 125 นะครับ 125i ปัญหาของมันคือว่าไฟเลี้ยวซ้ายไม่ติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวาติดอยู่ไฟเลี้ยวซ้ายไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่าเป็นที่อะไรนะครับแต่เบื้องต้นนะครับเราก็ จะมาทำการเช็คสวิตช์ก่อนนะครับเพราะว่าสวิตช์ไฟเลี้ยวเนี่ยตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าไฟมัน ไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันไม่ออกทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับแต่ไฟเลี้ยวขวาเนี่ยมันออกทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับ อันนี้เราได้ทำการแกะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมา เช็คให้ ผมจะเช็คให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับผมจะใส่ไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ เพื่อนๆดูนะครับผม เอาละผมจะขยับกล้องมานิดนึง แล้วผมจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวขวาติดอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายไม่ติดนะครับซ้ายไม่ติด ขวาติดนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับมาทางซ้าย ซ้ายไม่ติดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะถอดนี้ออกมาเลย ผมจะถอดสวิตช์ออกไปก่อนนะครับแล้วทีนี้ผมจะใช้ สายไฟต่อตรงเลยนะครับสายไฟต่อตรงเลยเราจะมาเช็คดูว่า สายไฟมันขาดในหรือว่ามีปัญหาสายไฟขาดหรือเปล่านะครับ ถ้าต่อสายไฟแล้วมันติดแสดงว่าเป็นที่สวิตช์ไฟนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมใช้สายไฟต่อเอานะครับ สายไฟต่อแล้วติด นะครับติดเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับสรุปนะครับเป็นที่สวิตช์นะครับสวิตช์เสีย เดี๋ยวเรามาดูทางขวานะครับ นี่ครับติดอยู่นะครับ ดูทางซ้ายทีนึง ติดอยู่นะครับ อันนี้ผมใช้การต่อตรงเอานะครับผมใช้ สายไฟต่อตรงเอานะครับ สรุปนะครับคันนี้คือ สวิตช์ไฟเลี้ยวเสียนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวอย่างไปเปลี่ยนนะครับซื้อสวิตช์ไฟมาใส่ได้เลยนะครับ เบื้องต้นให้เราเช็คแค่นี้เองนะครับเช็คง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต่อตรงแล้วมันใช้ได้แสดงว่าเป็นที่สวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้คือไม่ต้องซ่อมแล้วนะครับถ้ามันเสียคือเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมแล้วนะครับถ้าซ่อมก็มันก็จะใช้ได้อีกไม่นานนะครับ ถ้ามันได้เสียมันก็จะเสียอีกนะครับ ให้เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับตัวไม่กี่บาทนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปซื้อของใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้สวิตช์ตัวใหม่มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ของเก่าอันนี้ของใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันเลยนะครับ มา test กันเลย เราจะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เอาละ นี่ผมจะเปิดไฟแล้วนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาติดอยู่นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับอันนี้เป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวตัวใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ คันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเปลี่ยนสวิตช์ไฟเลี้ยวก็ใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ราคาไม่กี่ตังค์นะครับเพื่อนๆ นะครับสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนไม่เป็นนะครับเราก็ไปที่ร้านนะครับให้ร้านเขาจัดการให้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำมันไว้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้ลื่นๆนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่หยอดน้ำมันเนี่ยบางทีมันฝืดนะครับมันฝืด หยอดน้ำมันไว้สักหน่อยมันจะได้ลื่นๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาเทสอีกทีนะครับ นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเค เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อน ทีนี้เราได้ทำการเทสแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย อันนี้มันเบ้าเดียวกันนะครับใส่ได้เลย โอเคใส่ได้พอดีนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนกันเด้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆที่เหลือเราก็จะใส่ฝาครอบด้านหน้านะครับ ฝาครอบด้านหน้า นะครับแล้วก็ฝาครอบ แบตเตอรี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ